สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นเช่นใด ในเดือนเมษายนนี้ สำหรับภาพรวมทั่วไปตอนนี้ ของทุกคนไม่ว่าจะเป็น เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทุกคนในตอนนี้อาจจะได้รับผลกระทบที่ เหมือนเหมือนกันคือ เช่น พวก ไวรัสโควิดต่างๆที่ทำให้มีผลกระทบในเรื่องของ การเงินของเรา หรือบางคนอาจจะทบกระทบในเรื่องของการงาน ที่อาจจะทำให้การงานน้อยลง หรือ กิจการการงานต่างๆไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ รวมถึง การเงินของคุณก็อาจจะลดลงไปบ้างสำหรับบางคน ก็ขอให้ทุกคน มีสติและสามารถ ดำเนินชีวิตไปในสถานการณ์เช่นนี้ ให้ได้ไปตลอดรอดฝั่ง ขอเป็นกำลังใจของกับทุกคนครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในเดือนเมษายนนี้ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในเดือนนี้ ช่วงต้นเดือน อาจจะเป็นช่วงที่คุณ รอคอยสิ่งต่างๆสำหรับ คนที่ทำงานประจำ ก็อาจจะรอคอย ในเรื่องของ บางคนอาจจะรอคอยในเรื่องของโบนัสหรือ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ถูก ให้ เลื่อนต่อเลื่อนออกไป ซึ่งมีผลกระทบจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และสำหรับผู้ที่ทำกิจการการค้าค้าขาย ก็อาจจะ มีการ รอคอยในเรื่องของ กิจการค้าของคุณ จะดำเนินการเปิด ได้เมื่อไหร่หรือ คู่ค้าจะสามารถจ่ายเงินหรือสั่งออเดอร์กับคุณ เปิดออเดอร์กับคุณ ได้ตอนไหน รวมถึง การงานของคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ ทำให้ชะงักไป ซึ่งเกิดจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่เกิดขึ้น แต่ในส่วนในเรื่องของการเงินของคุณ การเงินของคุณใน เดือนเมษายนนี้ คุณอาจจะต้องใช้เงิน ในการซ่อมแซม สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น บ้านหรือรถของคุณ แต่การเงินของคุณอาจจะไม่คล่องขัด ถึงแม้ การงานหลักของคุณอาจจะมีการชะงักไปบ้าง แต่การเงินของคุณอาจจะได้มาจาก อาชีพเสริม หรือ โอกาสต่างๆที่คุณมองเห็นอยู่ โดยหากคุณ ทำการค้าหรือ กิจการต่างๆผ่านอินเทอร์เน็ต ในเดือนนี้จะสามารถ นำเงินนำทองมาให้คุณ ได้อย่างดีภายในเดือนนี้ ในส่วนของเรื่องสุขภาพของคุณ ในเดือนเมษายน ผู้ที่เกิดวันจันทร์ขอให้คุณ รักษาสุขภาพของคุณให้ดี ให้แข็งแรง อาจจะต้องมีการ ออกกำลังกาย หรือยืดเส้นยืดสายกับร่างกายของคุณบ้าง ในเดือนนี้ จะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้น ไม่เจ็บออดออดแอดแอด ขอให้คุณหมั่นรักษาสุขภาพ ออกกำลังกายและกินอาหารให้เป็นประโยชน์ รักษาสุขภาพให้ดีในเดือนเมษายนนี้ครับ สำหรับ เรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก ความรักของคุณในเดือนเมษายนนี้ อาจจะดู ไม่ค่อยหวานชื่นสักเท่าไหร่ ขอให้คุณ หมั่น รักษา ดูแลจิตใจ และ พูดคุยกันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ชีวิตคู่ของคุณดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและสดชื่นยิ่งขึ้น แต่สำหรับผู้ที่ ยังไม่มีคู่ ในเดือนนี้ขอให้คุณ คิดตั้งใจทำงานหาเงินไปก่อน อาจจะยังไม่ใช่ช่วงที่ดีนักสำหรับคนที่ คิดจะหาคู่ ขอให้คุณโชคดี ในเดือนเมษายนนี้ สวัสดีครับ